อ้าว update stock อีกแล้วนะครับโค้งสุดท้ายก่อนสงกรานต์นะอ้าวฟอร์ดแสนเก้า Escape แสนเก้า Civic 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 เหลือเท่าไหร่วะ Civic สามแสนสอง นะครับ ปีหนึ่งหนึ่ง ห้าสองศูนย์ D นะครับ สี่เก้าเก้านะครับ ปีศูนย์แปด นะครับ ปีศูนย์แปด สวยๆ Civic Civic นะครับสามแสนห้า ปีหนึ่งสามนะจ๊ะ สามแสนห้ามาดูกันได้ หนึ่งจุดแปด E Volvo สี่เก้าเก้านะครับ Volvo เอส แปดศูนย์ สี่เก้าเก้า นะครับ เปอโยเปิดประทุนสามศูนย์เจ็ดซีซียังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ เปิดประทุนนะสามศูนย์เจ็ดซีซีปีศูนย์แปดนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท จุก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  จุก นะครับ จุก สาม สามแสนเท่าไหร่วะสามแสนสาม ปีหนึ่งสี่นะจ๊ะ สวยๆ สเปซวากอนสีดำ นะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ สองสองแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าพันบาท เบนซ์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 เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาท นะครับ E สองร้อย เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ วีออส วีออสเท่าไหร่วะ วีออสสองแสนกว่าบาท สองแสนสอง นะครับ สีดำ หนึ่งจุดห้า E นะครับ สีดำ Land Rover สองแสนแปด ปีศูนย์สี่สีดำดีเซลนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ นะครับ วิโก้วิโก้นี่มีหนึ่งสามหนึ่งห้านะหนึ่งสามขายอยู่ เท่าไหร่นะ หนึ่งสามนี่ขายอยู่อ่าสองหนึ่งห้าสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ถ้าเป็นหนึ่งห้านี่ขายอยู่สองแสนเก้านะครับ ส่วนเบนซ์คันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ C สองห้าศูนย์นะ ซี จี ไอ นะครับ ปี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นตัวสองห้าศูนย์นะ ไม่ใช่สองร้อย นะครับ ราคาก็เลยประมาณนี้หกแสนกว่าบาท ฮุนได ฮุนไดฮุนไดฮุนไดนี่สามแสนกว่าบาท นะครับ สามแสนสอง เบนซ์ เบนซ์ เอ ส อง เอ ส สามห้าศูนย์ นะครับหกเก้าเก้าเท่านั้น ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ซันรูฟ เอ ซันรูฟนะครับแม็กสิบเก้านะซันรูฟด้วย ซันรูฟด้วยนะครับ เชฟโรเลต แคปติว่าปีหนึ่งสามนะครับ สองแสนแปด นะครับสองแสนแปดดีเซลนะดีเซล บี เอ็ม สามสองศูนย์ ไอ เอ้ยสามสองศูนย์ ดี ห้าแสน หกห้าแสนหกนะครับ สวยเดิมๆ รถตู้รถตู้ แสนกว่าบาท แสนแปด นะครับ แสนแปด ปีศูนย์ ปีศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย มีแหลกข้างบนเรียบร้อย ใครแคมปิ้งนะไปได้เลยนะครับ โฟกดำหายากนะมีคันเดียวในเว็บนะ ศูนย์สอง แสนเจ็ด ศูนย์สอง สามพัน เครื่อง วี หก อ่ะสามพันสองวะเบนซิน โฟก พัสซาด สี่หมื่นเก้าออโต้ขับได้ปกติ แจ๊ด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 สองหกเก้าสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท สวยๆเดิมๆออโต้นะออโต้ออโต้หมดเลย ฟอร์ด เฟียต้าออโต้เหมือนกัน ปีหนึ่งสาม นะครับปีหนึ่งสาม แสนแปด นะครับแสนแปด ปีหนึ่งสามแสนแปด คันนี้ก็แสนแปดเก้าปีหนึ่งสอง นิสสัน อเมร่า เบน เบน อี สองสามศูนย์ ปีเก้าเจ็ดเก้าแปดเนี่ยนะครับแสนเก้าเก้านะครับ รถตู้ นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ปีสิบห้านะ ปีสิบห้าเลยนะ ดีเซล นะครับเกียร์ธรรมดา นะครับสวยๆที่อื่นขายกันหกแสนนะเราขายห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท จัดไฟแนนซ์ได้หกแสน <laughs> นะครับ มาดูกันได้ ข้างในเบาะครบเรียบร้อย เอสติมา ศูนย์สี่นะครับ สามแสนสาม เอส สองแปดศูนย์ เท่าไหร่วะ แสนเก้า คันนี้แสนสามเก้าใช่ไหม แคมรี่ แสนสามเก้า นะครับ คันนี้ปีหนึ่งสามนะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เป็นเครื่องเบนซินนะ ซี เอ็น จี โรงงาน เบนซ์อีกคันหนึ่ง โคโรล่านะครับ เก้าหมื่นเก้า คันนี้แสนเก้าเก้านะครับ อันติส ปีหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งจุดหก อี แอล พี จี นะครับ เครื่องช่วงล่างดีหมด แสนเก้าเก้านะครับ เบนซ์คันนี้แสนสอง E สองสาม E สองสองศูนย์ นะครับ สองแสนสองนะครับ เฮ้ย แสนสอง ไม่ใช่สองแสนสอง ดูกันได้ นะครับ ต่อต่อ อ่า ต่อเลยนะ ใครเอาแมวไหมเนี่ย <laughs> หืมว่าไง <laughs> แมว อ่ะต่อต่อ นะ ไททันขับสี่ เจ็ดเก้าเก้า สีเทาดำนะ สวยไหม ขับสี่ สีเทา คันนี้ น่าจะห้าเก้าเก้านะ ใช่ไหม คันที่แรกก็ห้าเก้าเก้าอ่ะ นะครับขายอยู่ประมาณนี้แหละ ห้าเก้าเก้า ถ้าเป็นตัวพิเศษก็จะแพงหน่อย ปาเจโร่ โอ้โห เก้าแสนเก้า ใครเอาบ้างมาเร็วๆด่วนด่วนด่วนปียี่สิบ บี ที ห้าสิบ เหลือคันเดียวแล้ว สีดำออโต้อ่ะ เหลือคันเดียวแล้วนะ เมื่อวานเพิ่งออกไปหนึ่งคัน ทันเดอร์ออโต้นะ ห้าแสนห้า ไป จบจบ นาวาร่า ห้าแสนสอง เหลือคันเดียวเหมือนกัน หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว ไททันพลัสสีส้มนะครับ หกแสนหกหมื่นหกพันบาท ถ้าเป็นแอตลีทอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สีส้มเหมือนกันแอตลีท แอตลีทจะมีกระจังดำใช่ไหมกระจังดำ แล้วก็ชุดแต่งแอตลีทอะเบาะส้มนะ นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี คันนี้ ห้าแสนห้าพัน นะครับ มาดูกันได้ เอ็กซ์ วี Auto ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดประมาณเนี้ย แต่คันนี้คันนี้รู้สึกจะเป็น push start ป่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นกุญแจธรรมดา แต่มันใหม่อยู่อะ เบนซ์เก้าแสนสอง นะครับเก้าแสนสอง ลดสองหมื่นเหลือเก้าแสน <laughs> ลดดื้อๆเลยนะครับ เหลือเก้าแสนพอ เอาไหม ออโต้เออสี่หนึ่งแปดศูนย์คูเป้เนี่ย Escape Escape แสนเก้าอยากขายมาซื้อหน่อย ไม่มีตังค์ใช้แล้ว นาวาร่า นาวาร่าเกียร์ธรรมดานะ มีคันเดียว สีเทาเกียร์ธรรมดา ล้อแม็กใหม่ คิ้วใหม่ บันไดใหม่นะครับ หกหมื่นกว่าบาท แต่ว่าเราขายแค่สี่หกเก้านะครับ เหลือคันเดียวสี่หกเก้า เบนซ์เปิดประทุน ล้านสี่เก้า เปิดประทุน ล้านสี่เก้า นะครับล้านสี่เก้า เปิดประทุน ดีเซล อี สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ดีเซลนะครับ เก้าแสนเก้า เก้าแสนเก้านะครับ ปีหนึ่งสอง นะครับ เป็นไฟสี่ดวงนะนะครับ คันนี้คันนี้เป็น minor change ไฟดวงเดียว นะครับ minor change จากสี่ดวงเนี่ย เหลือดวงเดียวนะ คันนี้เป็นไอ BlueTEC Hybrid อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี นะจ๊ะ BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสน นะครับ ห่างกันนิดเดียว ซื้อหน้าใหม่ไปเถอะ นะ ซีรีส์ห้า ห้าสามศูนย์ ไอ ยังอยู่เลยเนี่ย ลดมาแสนหนึ่งเหลือ ล้านเก้าเก้าล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะ นะครับ จัดได้จัดได้สองล้านนี่แหละ ฟรีดาวอะนะครับ จ่ายค่า ประกันค่าอะไรก็ไม่กี่ตังค์ห้าหมื่น ห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นไม่เกินเนี้ยออกรถเจ็ดหมื่น นะครับ รถใหม่ดาวสี่แสนละ อันนี้รถเฮียเขานะ เป็นคูเป้นะ อันนี้ห้าหกแสนนะครับ มาคุยราคากับเฮียกันได้ นี่ไททันพาร์ทสีดำเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามาแอบถ่ายให้ดูก่อน นะครับ เพิ่งเข้ามาเลย อ่าคันนี้ก็ประมาณ หกเก้าเก้าอ่ะ ประมาณเนี้ยนะครับ สีดำ ไม่มีแล้วหายากมากเลย รถรถช่วงนี้หายาก กระบะเหลือน้อยแล้วเห็นไหมเหลืออยู่ประมาณสิบคันเอง ปกติมีประมาณยี่สิบกว่าคันนะ กระบะเหลือน้อยแล้วคือมันมันมันหายากมาก ใครจะซื้อรีบมาซื้อ เบนซ์ เบนซ์ รุ่นอะไรวะ <laughs> เยอะจัด บูเทคบูเทค อี สามร้อย บูเทค ไฟสี่ดวง นะครับ บูเทค เอ เอ็ม จี เก้าแสนกว่าบาท เท่าไหร่วะเก้าแสนเก้า สวยไหมสีดำด้วย นะครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย มีรถใช้ยัง ฮะวันนี้รีบมานะที่สุดท้ายนะ อาทิตย์นี้คือหมดแล้วนะไม่ทันละ มาวันจันทร์เลยมาเออมาวันจันทร์เลย ด่วนๆไม่งั้นไม่ได้แล้วนะรถอะ ถ้าซื้อสดอะได้แต่ถ้าซื้อผ่อนนี่ต้องรีบมาวันจันทร์อังคาร นะครับ เซียวี แสนแปด ปีศูนย์สี่ แสนแปดออโต้ โฟกัสเทอร์โบ สี่สี่เก้าสี่สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท เทอร์โบหมดแล้วนะ เหลือคันเดียวแล้ว